สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่เองหล้าน้อยสาวลาวนี่ทุกคนสบายดีตอนเช้าเด้อมื้อนี้กลับมาพบกับเราทุกคนตอนเช้า หลังจากที่เรานึ่งข้าวกะใกล้สิสุกแล้วนะทุกคน ซ้ำซาถ้าเฮ็ดแนวกินข้าวสุกแล้วเราสิมาเฮ็ดแนวกินก่อนอื่นเบิดเราก็ จะไปปลูกอันนี้นะทุกคนปลูกหัวผักบัวนี่เลยหัวผักบัวแดง หอมบัวแดงหั้นแหละ เราสิปลูกใส่กระตานะทุกคนแล้วก็หยองไปถึงร้านเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นยามฝนเนาะทุกคนคันว่าเราปลูกอยู่นานหั้นนะบ่ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้น่ะน้องเปื่อย ฝนตกห่ำแล้วเปื่อยก็เลยว่าสิมาปลูกใส่กระตากระเสาะเอาดินส่วนใส่ในกระเสาะกระตานะทุกคนพอได้กินหั้นแหละพอได้เด็ดใส่ อ่าหอมอิหยังพอได้เด็ดใส่แกงใส่หยัง นี่เราจะเฮ็ดแบบนี้เราจะปาดหัวน้องนะนี่แล้วก็จะไปฝังไว้ในดินเลย ซ่อมๆมาลุ้นกันนะทุกคนว่าหอมเราสิเกิดบ่ แต่ปกติเฮ็ดแต่ละเทื่อก็เกิดอยู่นะทุกคน สิไปซอกดิน จะไปซอกดินมาส่วนใส่กันกระเสาะข้าวปุ้นหั้นแหละ กระเสาะตอนนี้เรามีสามอันแล้ว บางทีสิไปซอกตืมแล้วก็สิเอาหอมป้อมหว่านพร้อมเราจะปลูกหอมป้อมแล้วก็ปลูกผักบัวนำกัน กระเทียมนี่น่าจะใบผักเทียมนี่น่าจะบ่ได้ใช้ปานใด ปลูกแล้วแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวเช้าทุกคนแล้วก็ว่าสิออกไปจอบนากับแม่มื้อนี้ ไปจอบกล้าหั้นแหละว่า งามหรือยัง ไปเบิ่งล่าสุดก็แม่น ตั้งแต่พู้นติบ่ทุกคนเราโพสต์คลิปลงเป็นทิศละ วันเสาร์นี่ก็มื้ออื่นเนาะทุกคนตื่นเต้นเด้สิได้โลกกล้าแล้วมื้ออื่นแต่ว่าวันศุกร์นี่ขอไปจอบก่อน <laughs> ขอไปจอบกล้าก่อน อืม พอได้เด็ดใส่ลาบปลาลาบหยังนะทุกคนเพราะบ่ได้ซื้อ ช่วงยามแล้งหั้นก็ปลูกเอาหั้นแหละแต่ว่ายามฝนแล้วแบบปลูกบ่ได้ น้องฝนฝนตกถูกแล้วก็เปื่อยเนาะทุกคนคือดินเด้น้ำไหลเข้า ฝนตกก็แรงแรงอยู่สวนก็บางทีหั้นคันฝนตกมาแรงอีกก็ น้ำสิท่วมซ้ำแม่นติ เราจะบ่ปลูกหลายนะทุกคนปลูกพอได้กิน นี่ จะปาดหัวน้องนี่แหละ ฝังลงดินแล้วน้องก็จะปรุงขึ้นบ่นี่ ไปทุกคนเราจะปลูกประมาณส่ำนี้แล้วก็สิไปซอกถามในหอมป้อมนำแม่ก่อนว่าแม่เอาไว้ไส แล้วก็สิแบบไปเอาดินเอาหยังมาใส่เลยปะ นั่นก็คือเราจะเอาดินอยู่นี่มาใส่กระตานะทุกคน เพราะว่าแต่กี้ก็เคยเป็นฮ้านผักนั่นแหละ แต่ว่าไม้ค้ำอาจจะบ่แข็งแรงปานใดนะทุกคน ก็เลยว่าน้องหักเพลงมาแล้วก็เลยว่า ดินก็สิเสียถิ่มละล้าก็เลยว่าจะเอาดินอันนี้มาใส่กระตาปลูกทุกคน เจ้าเตี้ยนี่แรงงานแรงงานช่วยแม่นบ่เตี้ย เตี้ยเอ้ย เพิ่นจะมาช่วยเขาหวะ นี่ทุกคนกระตาเราพอแล้วส่ำนี้ ลองเบิ่งก่อน คันสมมุติว่าเห็นผลดีก็ค่อยเฮ็ดอีกนะทุกคน ปะ ไปเริ่มเอาดินใส่กระตาเลย มาทุกคนหลังจากที่เราเอาดินใส่เรียบร้อยแล้วเราก็สิมาปลูกเลย เริ่มปลูกกันเลย โอ้ย อั่นพนักงานช่วยนี่ก็ได้เนาะ แต่มันเพิ่นขึ้นเอามาแท้วะ นี่ทุกคน ใส่เสียมยักๆหน่อยหนึ่งเนาะ ดินนี้จะเป็นดินอันที่เราเคยปลูกแล้ว ตอนปลูกใส่ฮ้านก็งามงามเลยทุกคน เพราะว่าดินตัวนี้แม่นเราเอามาใกล้จากคอกงัว มันเป็นดินผสมเลย เพิ่นสิปลูกช่วยเขาวะ นี่ ทำการยู้หัวบักถั่วไปเลย หอมป้อมเราก็ได้มาหน่อยหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นอันในอยากเก่าแล้วทุกคน บ่รู้ว่าน้องสิเกิดบ่ คันบ่เกิดแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อมาใหม่แล้วมาหว่านใหม่ พอได้ใส่ลาบเนาะทุกคน พอได้ใส่ลาบใส่อัน อ่อมได้ออก เพราะบ่ได้ซื้อ นี่ จะประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ฝนตกนะทุกคน แต่ว่าหากบ่แห้ง น้องแบบ บ่เปียกบ่หัวเปียก บรรยากาศโคตรดีเลย มื้อวานนี้ก็ตก มื้อนี้ก็ตก ตกทุกมื้อเลย เอ๊ะ ต้นเต่ามา เต่า นี่มานี่ มานี่ก่อนเต่า เอ๊ะ เตี้ย เอิ้นอ้ายมานี่ไว้ โอ้ยทุกคน เพิ่นหากะมา เพิ่นบ่มาญ้อนว่า อั่น ผู้สาวเพิ่นหั้นเกิดลูกแล้วทุกคน แม่ไปส่องเมื่อวานนี้หั้นเพิ่นไปเฝ้าผู้สาวอยู่ ไปสะ ไปเฝ้าผู้สาวบ่ยอมมาเรือน ตอนนี้แม่นเราจะใส่ผักเทียมนะทุกคน หัวผักเทียม นี่ หัวผักเทียมเราก็จะตัดคือกันแหละ ตัดหัว แล้วก็จะเอาก้นเสียบกิน
ไก่ลูกเอ้ยเกิดมา
ซอกแนวปลูกแม่ บ่ได้สิวางไว้นี่ใด แม่ว่าย้านไก่ เราก็ซอกแนวปลูก ยามฝนนี่ยากยากกว่า กระต่าใหญ่นี่แม่นเราจะหว่านหอมป้อมเด้อทุกคน อึ๊บ หนักเติบเดะนี่ บัดนั้นเราค่อยซอกแนวมาปลูกเอา เพราะว่าไก่ ไก่สิมาเขี่ยของเรา นี่หอมป้อมเราก็แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เอาน้ำออกก่อน อันนี้เปอร์เซ็นต์น้อยเลยที่น้องจะเกิด เพราะว่าจะเป็นในหอมป้อมเก่า แต่ก็บ่เป็นหยัง คันสมมุติว่าเกิดก็โชคดี หว่านไปเลยนะทุกคน ปลูกผักฉบับหล้าน้อยแบบ ง่ายๆเลย นั่งลงคันสิช่วยน่ะ นั่งลงไว้ป๊า เตี้ยไปเกือกอิหยังมา ไผสิอาบน้ำให้เจ้าล่ะบัดนี้ บ่นาง เตี้ยโคตรเปื้อนเลย ว่าหลายๆเพื่อในที่แบบน้องบ่อยากอันนั้นปานใด แล้วแล้วสำหรับ การปลูกผักเรามื้อนี้ แผนการปลูกผักเราก็แล้วแล้วทุกคน ง่ายๆสบายเลย ปลูกผักสวนครัว แล้วมานี่ ต่อไปก็มีแต่มาลุ้นนะทุกคนว่าน้องสิเกิดบ่ หัวบักบัวหัวบักเทียมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละน้องสิเกิดนะ แต่ว่าหอมป้อมนี่ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าน้องเป็นนายเก่า นี่ทุกคนจะประมาณนี้เลย นี่จะเป็นหอมค้อม หอมบัวแล้วก็หอมเทียม อันนี้จะเป็นหอมเตี้ย <laughs> เจ้าหอมเตี้ยขี้ดินก็เต็มเหมือนกันเพิ่นก็สิปลูกตัวเองว่ะป้า เจ้าแม่นไปเกือกอีหยังมาฝนตกแล้วเพิ่นไปแล่นลิ้น ไผสิอาบน้ำให้เพิ่นบัดนี้ ผู้ใดสิอาบน้ำให้เจ้า ต้นตาวเพิ่นต้นตาวพาน้องแล่นอยู่ขี้ดินแดงเลยทุกคน ต้นตาวพาเตี้ยมาแล่นอยู่นี่บ่ คือเปื้อนคักแท้ มาทุกคนหลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยเราก็ล้างมือล้างหยังทุกคนเตรียมสิมาเฮ็ดแนวกิน เมนูสำหรับตอนเช้านี่ก็คือง่ายสุดง่ายนะทุกคนนี่ เพราะว่าทุกคนก็ฟ้าวไปเวียกนะทุกคน อาจจะแบบเมนูบ่ยากเท่าตอนแลงปานใด นี่ทุกคนเราจะปิ้งปลาทู ปลาทูแม่นซื้อมาเมื่อวานนี่ แล้วเข้าไป เข้าไปแปลงโทรศัพท์แล้วก็ซื้อออกมาทุกคนส้ม ตัวนี้จะเป็นส้มหมูเมื่อคืนนี้กับปิ้งซีนยังละรู้สึกว่าแซ่บ เราจะปาดแบบนี้เลยนะทุกคน ปิ้ง เมนูฟ้าวไปเวียกนะทุกคน กินแบบง่ายๆเลยสำหรับตอนเช้านี่ ปิ้งนั่นปิ้งนี่จ้ำแจ่วกินแล้วก็แยกย้ายกันไปเวียกนะทุกคน ขั้นตอนตอนแรกนี่ก็จะยากแน่ เป็นเมนูพวกแกงพวกหยัง ส้มหมู โอ้ไฟแห้งแท้ ปลาทูนี่มันสุกแล้วแหละมีแต่ว่าเรามาปิ้งซื่อๆเพราะว่าเพิ่นจะนึ่งแล้วเด้ ทอนโคตรใหญ่เลย ตัวนี้จะเป็นนั่น ส้มหมูนะคุณทำหนึ่งอันเพิ่นขายเฮากินไปละสองเทื่อ สามสิบห้าพันกีบ ตกเป็นเงินบาทเท่าใดเดี๋ยวเฮาขึ้นให้เบิ่งนะทุกคน ว้าทุกคนก็โอเคอยู่ได้
ใช้เอาตองปลาแดกมาด้วยสิตักปลามาใส่อ่างนี่นะ
น้องก็ใหญ่อยู่ ปลาทูละแม่นเฮาซื้อแต่ยี่สิบห้าพันกีบ หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วแล้วเฮาก็สิไปจอบนากับแม่ทุกคนเฮาสิไปถ่าย
ตัวนี้ไว้มันบ่ยืน
ก้าให้ทุกคนเบิ่งว่าน้องสิเป็นแนวใดแล้วอาจจะแบบ งามแล้วเพราะว่ามื้ออื่นก็ได้ลกแล้วแต่ว่าตื่นเต้นมื้อนี้ขอไปจอบก่อนซะจอบก้าจนไหนไปมื้ออื่นตกใจเห็นก้างามเลย
ปุ่นบักตาวนะไปละบักตาวนางเตี้ยน้ำก้นกันไป
มื้อนี้ก็เลยว่า จอบก่อนนะทุกคน สุกแล้วก็กินข้าวแล้วก็ออกไปเลย สิบ่ได้ไปโดนดอกไป มาทุกคนมาปั้นข้าวเช้านำกันเด้อนี่ทุกคน เมนูตอนเช้าก็ง่ายๆเลยนี่ ปิ้งส้มปิ้งปลาทูแจ่วนะทุกคนนี่ ของแซ่บ อืม สุดใจเลย ส้มหมูนี่สุดใจเลยทุกคน ของมัก บ่ว่าจะกินข้าวตอนเช้าหรือว่าตอนแลง แซ่บ แต่ว่าตอนสวยบ่มักปานใด บ่ค่อยอยากปานใดนะทุกคน ตอนสวยจะกินแบบประเภทเส้นต้มหมี่ต้มเฝอ แม่ปลาทูแซ่บไหม ปลาทูรู้สึกว่าแซ่บดี ออกเผ็ดกินน้ำส้ม อืม มีกระเทียมดองนำ แต่ว่าบ่ค่อยรู้สึกว่าบ่มักกระเทียมปานใด บ่กินขอผ่าน <laughs> ข้าวหุงอีแม่สุกแล้วติบ่ ตื่นเช้ามานะคนหุงข้าวให้แม่ ลืมกด หากะมากดเมื่อกี้นี่ คันความว่าขี้ลืม ถ้าสมมุติว่ากดหั้นนะบ่แม่นสุกสามเทื่อแล้วติบ่ ลืมกดหม้อข้าวหุง มาเปิดเบิ่งยังแม่นน้ำคือเก่า ฟ้าเอ้ย บ่ทันได้เฒ่าแต่ว่าขี้ลืมละ อืม สุกแล้วอะแม่ ความผิดของฉันเอง มาทุกคนมาคลายข้อสงสัยพร้อมทุกคนนี่ แกงเห็ดละโงกขาวเมื่อคืนนี้ที่เราแกงหั่นก็ยังนะทุกคนดิ ยังประมาณถ้วยน้อยหนึ่งแหละเอาไว้ซีมตอนเช้า ให้หุบน้ำมันร้อนนะทุกคน อ่าสำหรับแกงเห็ดนี่มันปลอดภัยนะทุกคน เพราะว่าเราก็บ่ได้รู้สึกว่าเป็นอิหยังเลยเมื่อคืนนี้หั่น เพราะว่าเราก็เคยกินอยู่แล้ว หลายๆคน เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงนะทุกคนก็ต้องขอบใจนะเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเป็นห่วง ย้านบางคนก็ว่าโอ้สิท่ารุ่นต่อไปหล้าน้อยสิลงคลิปบ่คันบ่ลงคลิปก็เป็นห่วงเพิ่นว่า ปลอดภัยนะทุกคนปลอดภัยดีแกงเห็ดนี่ก็คือ เป็นเห็ดที่เราเคยกินแล้ว อืม ตอนเช้าก็ยังนำมากิน
ยันเมา เอฟ ซี เป็นห่วง
แม่เฮาฮู้ฮู้เรื่องเกี่ยวกับเห็ดอยู่นะทุกคน
ที่เป็นห่วง
ก็รู้สึกว่าได้กินทุกปีเนาะแม่เนาะ บางคนเพิ่นฮู้เพิ่นก็ว่า กินได้หั้นแหละเพิ่นก็บอกว่า โพนเก่าเด้อปีหน้าก็ออกโพนเก่าแน่นอน แม่นเนาะทุกคนมันออกโพนเก่าเลย แต่ว่าเราก็ต้องจงเชื้อไว้แน่เลยทุกคนถ้าสิเอามาเบิดนี่มันปีหน้าก็บ่ออก
แน่นอนเพราะว่าเนาอ้อมโพน
แม่ว่าเน่าเน่าอ้อมโพนจงแน่นอนเชื้อเพิ่นว่า อืม
อุ้ยแย่ เพื่อนหลายคุ้มนี่ เอ๊ะ ทางเพ น้ำฝน
ไป let's go ต่อ นะอีแม่ก็ขึ้นเลยอีแม่ก็จับเลย พาไปทางก้าเด้อ
ไป ค่อยๆเด้อค่อยให้มั่นใจ ทางมือเด้อลูกคอย ทางให้ยากทางให้ยากทางให้ยาก เฮ็ดเฮ็ดเด้อนะ ว้าว ว้าว มาดูก้าที่ฉันหว่านกันเลย ฮอดแล้วทุกคน อู้มีรถไป ว้าทุกคน แม่มอดรถ เขียวงามขนาดเลย มาฮอดปุ๊บเราก็ต้องลงไปรถแหละ พา เอฟ ซี มาเบิ่งนะ มาจอบมื้ออื่นก็ได้โลกก็ได้นี่ มื้อนี้แม่นน้าสาวเพิ่นลกแล้วนะทุกคน
ปีนี้แม่นเราบ่ได้เฮ็ดเบิดทุ่งแม่นน้าสาวมาเฮ็ดนำเนาะทุกคน ข้าวแพงเด้ นี่ทุกคนน้าสาวสามคนเพิ่นก็จะพากันแบ่งเฮ็ดอยู่พู้นเลย ว้าทุกคน จั่งใดเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเบิ่งก้าน้าสาวเราเป็นแนวใดล่ะ นี่แม่ก็บ่ได้ห่างใดก็โอเคอยู่ มีอู้ทุกคนงามอยู่เด้นี่ก้าเขาก็ได้ แต่ว่าจะมีห่างกับห่างจะเป็นห่างแบบนี้ ครั้งแรกของการหว่าน สวยมากค่ะ มื้ออื่นจะได้ลงมือหลกละ ว้าว มื้ออื่นพอกะสิมาคาดนะทุกคน มาไถมาคาดนาพวกเรากะจะหลกก้า มื้อวันอาทิตย์ก็จะดำ เป็นแนวใดเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งไปเบิ่งน้าสาวเราเพิ่นลกก้า เขตทุ่งนาเราเนาะทุกคนจะฮอดแต่อยู่ไร่นี้ จนฮอดพู้น จนฮอดต้นไม้นะทุกคน ต้นฮอดอันหลักรั้ว เขตที่เราเฮ็ดนา ตัวฟ้านั่นจะเป็นน้าสาวสามคนเพิ่นเฮ็ด เพิ่นหากันมาเริ่มเฮ็ดปีนี้แหละ ปกติแม่นเราก็เฮ็ดจนเบิดจนฮอดพู้นแหละ แต่ปีก่อนๆนะทุกคน อู้มีหอยพร้อม
เอาวันเสาร์
ไปไปไปลกน้าได้ลองเบิ่งดูจักปีแล้วนี่
วันนี้ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
โอ้โห
หลกน้านั่งสะบอได้คือบ่หลกคือสะน้อยค่ะ
บ่ให้บ่ได้หลายโพด
กาขึ้นละน้อยล่ะ
อยากบ่แล้วคือสลับสลับเฮ็ดทีละอัน
สะดาวคือไปหลกอยู่พุ่นผู้เดียว
แถวบนทุ่งนาหลายเทื่อแล้ว
เตะๆวันนั้นน่ะ
น่ะ
มื้ออื่นได้เขาลกนะ
ถ้าแบบ
แม่น
อ้าวที่ว่าโลคีอันนั้นบ่แม่นน่ะ
มื้ออื่นนี่แหละลูกก้า
บ่แม่น ลูกมื้ออื่นนี่ จะรีมาไถนา
ก็
ต้มแล้วก็โยนเลย
สาวน้อยลูกก้า
ล่ะเล่ดิ
ไปไปการแล้วเนาะมื้ออื่นพุ่นแล้วเราค่อยมา มื้ออื่นมื้ออื่นพวกเอ้ยกับเอาลกละเด้นิน บอกเอ้ยบ่เอาแล้วเอ้ยบ่เอาละ อ๋อทุกคนบรรยากาศ มาอ่อยปุ๋ยก่อน หว่านปุ๋ย ก้าน้อยนะทุกคน แม่สิหว่านเบิดทั้งสองให้นี่หวะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้หว่านนะแม่ ได้หว่านมาก่อนบ่ รู้สึกว่างามขึ้น ตัวนี้นี่น่าจะบ่ทันได้หว่าน ยังเหลืองๆอยู่ บ่ที่บ่ถือกัน
สำหรับคลิปนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในเด้อที่สำคัญเนาะทุกคนเฮาก็อยากขอให้ เอฟ ซี ทุกคนบ่กดข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เฮาสร้างรายได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย